อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถมือสองถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ EP 3 นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของรถจมน้ำนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าน้อยลงนะครับแต่ยังต้องระวังอยู่เนื่องจากทางจังหวัดแพร่นะครับมีน้ำท่วมนะครับแล้วก็กรุงเทพหลายๆกรุงเทพที่ว่าฝนตกหนักและน้ำขังบางคันก็จอดใต้คอนโดนะครับก็ท่วมมิดเลยนะครับแล้วก็ถูกการทำใหม่โดยอุปกันนะครับหลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่กระบวนการเอามาเทิร์นบ้างปล่อยยึดบ้างเข้าสู่ลานประมูลบ้างนะครับก็เราเป็นผู้บริโภคนะครับก็อยากให้ระวังรถจมน้ำดูง่ายมากนะครับ FC ถามเทพทำไมกล้ารับประกันชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนก็เพราะว่าจมน้ำเนี่ยดูง่ายมากอารมณ์เหมือนผมเป็นพ่อค้าขายแตงโมอ่ะแล้วผมบอกว่าถ้าแตงโมไหนลูกเน่าเอามาคืนได้เลยเพราะว่าลูกแตงโมสวยกับเน่าเนี่ยมันง่ายมากมันมีกลิ่นมันมีสีอะไรที่มันแตกต่างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะตามมาเลยครับวิธีการดูรถจมน้ำนะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับถ้าเป็นผมนะผมจะดูตั้งแต่ซับหลังแล้วก็ซับฝากระโปรงนะครับไม่ว่าจะเป็นซับต่างๆหรือตามตำแหน่งต่างๆที่เป็นเหล็กโดนน้ำนานๆคือสนิมอลูมิเนียมโดนน้ำนานๆคือตะกันนะครับจะไม่มีสนิมง่ายๆเลยพื้นฐานแบบนี้เลยแต่พลาสติกโดนน้ำนานๆไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราเล็งไปที่เหล็กก่อน2นะครับกระดาษพวกนี้คือกระดาษนะครับกระดาษซับความร้อนซับเสียงต่างๆกระดาษโดนน้ำนานๆเปื่อยเชื้อราก็ต้องดูสนิมดูตะกันดูเชื้อรานะครับอาจจะมีบ้างมีน้อยมีมากแล้วก็เอาองค์ความรู้มาวิเคราะห์ว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่ามันลุยน้ำมาหรือมันจมน้ำมานะครับหรือเราจะหลีกเลี่ยงไปเลยก็ได้นะครับอ่ะคันนี้เป็นวีโก้ปี 2015 นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เป็นรถอายุงาน 10 ปีประสบการณ์ก็ 10 ปีนะครับก็ถือว่าโชคโชนอ่ะมาเริ่มจากกระดาษก่อนเลยซับหลังครับเปลี่ยนนะครับซับหลังนี่เป็นกระดาษนะครับรับเสียงบางที่เนี่ยเขาจะชอบเอาออกไปเลยถ้ามันจมน้ำนะเขาจะทิ้งไปเลยแกะทิ้งไปหรือซื้อใหม่มาสมมุติผมถามนิดนึงถ้าเป็นวีโก้ปี 2015 นะครับรถ 10 ปีแต่กระดาษข้างหลังนี่ใหม่กิ๊บเลยแต่เครื่องยนต์เก่ามันก็สันนิษฐานอะไรบางอย่างได้แล้วมันมีการเปลี่ยนมาถูกต้องไหมฮะมันอยู่ตรงนี้มันจะเปลี่ยนทำไมใช่ไหมฮะมันไม่เคยทำอะไรโดนฉีดน้ำมันก็ไม่เป็นไรโดนล้างอาฉีดมันก็ไม่เป็นไรสิ่งเดียวที่มันจะเปลี่ยนก็คือมันเปื่อยมันยุ่ยมันถึงถูกเปลี่ยนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากระดาษเนี่ยยังคงสภาพความเก่าสวยๆแบบนี้นะโอเค perfect เพราะว่าน้ำเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยถูกต้องไหมฮะอันนี้ perfect ก็โอเคต่อไปน็อตต่างๆนะครับนี่ครับหัวน็อตทุกตัวเห็นไหมน็อตแบบเนี้ยน็อตแบบเนี้ยเนี่ยน็อตแบบเนี้ยนะครับน็อตแบบเนี้ยนะฮะน็อตแบบนี้นะครับถ้าพวกนี้มีสนิมก็ไปพิจารณากันเอาว่าไหวไหม ว่ามีสนิมนะครับถ้าเกิดว่าน็อตพวกนี้เราดูแล้วนะครับไม่มีสนิมใสก็โอเคไปได้หรือถ้ามันใหม่ผิดปกติเฮ้ยเขาเปลี่ยนน็อตมาหรือเปล่านะครับก็ดูน็อตนะครับดูเหล็กดูกระดาษดูอลูมิเนียมพวกนี้ครับขาพวกเนี้ยถ้ามันดูมีตะกันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีแปลกๆนะครับเพี้ยนๆอย่างเงี้ยมันเก่าๆมันก็จะเก่าๆตามภาพไปตามปีของมันไปแต่ถ้ามันใหม่แปลกๆหรือมันมีตะกันแปลกๆก็สันนิษฐานไว้หน่อยอ่ะต่อเลยครับด้านในฮะตรงนี้เลยครับเป็นจุดที่ดูง่ายมากนะครับก็คือใต้คันเร่งคอพวงมาลัยต่างๆเห็นไหมฮะสีเนี่ยจะสวยใส พวกนี้เป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะพี่แต่กล้องช้อนเลยกลุ่มนี้นะครับพี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดพวกนี้โดนสนิมเรียบร้อยไปหมดนะครับแล้วพ่อค้ารถที่ไม่จริงใจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ซ่อมเพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาต้องซ่อมโดยการที่ต้องมาเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยเขาไม่ขายหรอกรถจมน้ำต้นทุนมันบานถูกต้องไหมฮะเขาจะเปลี่ยนระบบไฟพี่ทั้งหมดเปลี่ยนคอพวงมาลัยเปลี่ยนอะไรหมดเขาไม่เปลี่ยนหรอกเขาจะปล่อยเป็นสนิมนี้แหละเพราะว่าเขาคิดว่ายังไงก็ลูกค้าก็ดูไม่เป็นขายแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูเป็นพี่ก้มเลยทุกคันช้อนนะครับปุ๊บถ้าสนิมปุ๊บผมขอแนะนำให้พี่กลับบ้านเลยไม่ต้องดูต่อนะครับแต่ถ้าใสๆแบบนี้หรือมีบ้างนิดหน่อยตามปีมันมีนิดๆหน่อยๆด้วยความชื้นด้วยเปิดแอร์นานเปิดแอร์นอนบนรถ8ชั่วโมง10 ชั่วโมงมีความชื้นมีอะไรจอดรถสตาร์ทรถไว้อะถ้ามันนิดๆอะโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นทั้งแท่งเลยเหมือนเหล็กที่มันขึ้นสนิมอะหลีกเลี่ยงเลยครับนะครับก็ดูจุดง่ายๆเลยครับทุกคันของเราเนี่ยเราจะเช็คหมดนะครับว่าใต้ในภายในห้องเครื่องภายในห้องโดยสารเนี่ยมีน้ำไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องรวมถึงเบาะที่มีความชื้นเหม็นอับและมีการถอดซักนะครับอันนี้เบเบเลยดูง่ายๆนะครับส่วนใหญ่บางทีเขาทำมาเนี่ยเราดูไม่ออกแล้วนะครับถ้าจะให้ดูให้ดีดูตามตำแหน่งเหล็กพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับดูแบบนี้บางคนไปทะเลาะกันเรื่องแอ่งที่เก็บยางอะไหล่อะมีสนิมทะเลาะกันไม่ใช่รถไม่ได้จมน้ำมาแต่ว่าเจ้าของเนี่ยลืมปิดฝาท้ายแล้วฝนตกน้ำเข้าขังนานแล้วก็เป็นสนิมหรือบางทีน้ำขวดปิดไม่สนิททิ้งไว้ข้างหลังมันก็ลงแอ่งทิ้งไว้เป็นเดือนก็มีสนิมอันนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรแก้ไขกันได้นะครับเอามาขัดเอามาพ่นนะครับแล้วก็ลดราคาลงตามสภาพรถได้แต่ตรงนี้จุดจำตรงนี้พี่จำไว้เลยห้องโดยสารห้องเครื่องนะต้องกู๊ดนะถ้าไม่กู๊ดก็หลีกเลี่ยงหรือถ้าพี่แบบเป็นคนที่ไม่ซีเรียสฉันเอารถจมน้ำก็ได้แต่ขอถูกพี่ก็ต้องซื้อให้มันถูกไปเลยนะไม่ใช่ผมขาย 300,000 พี่ซื้อ 270,000 280,000 นะพี่ซื้อไปเลยแสนปลาย150,000แบบเอาให้มันถูกให้มันเล็บไปเลยเพราะว่าต้นทุนพวกนี้มันมาถูกจริงนะครับแล้วมันก็ยังวนเวียนอยู่ในตลาดนะครับอยู่ในลานประมูลอยู่ในการ turn รถนะครับแน่นอนทุกคนเราเป็นเจ้าของรถวันนี้เรามาจอดอุทกภัยฝนตกหรือจอดใต้ดินน้ำท่วมขังท่วมเลยหรือบางทีเราไปต่างประเทศเราจอดไว้ในโครงการหมู่บ้านแล้วน้ำมันท่วมเราทำไงต่อเราจะทิ้งเหรอเราก็ไม่ทิ้งถูกต้องไหมล่ะเราก็ต้องเอาไป turn เอาไปขายหรือปล่อยยึดก็เข้าสู่ลานประมูลไอ้รถพวกนี้มันไม่ได้ถูกทำลายมันก็กลับมาในท้องตลาดแน่นอนแต่ว่าขอให้มีความรู้ในการซื้อรถนะครับอย่าเป็นจุดอ่อนอย่าเป็นหมูของใครให้เขากินเราง่ายๆเชือดเราง่ายๆนะพี่นะฝากด้วยถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม EP ต่อๆไปอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถใครถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ครับ